สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นแนวคิดจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู เรียกว่าอาศรม 4 ครับ
สวัสดีค่ะ อาศรม 4นี่คือเหมือนหลักการแบ่งช่วงวัยของชีวิตเลยนะคะ ออกเป็น 4 ระยะ
ครับ เหมือนเป็นแผนที่ชีวิตแบบโบราณเลยนะผมว่าเขาแบ่งชีวิต 4 ช่วงยังไง
แล้วแต่ละช่วงมีหน้าที่มีเป้าหมายทางใจยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แนวคิดเก่าแก่เนี่ยมันสะท้อนหรือมันอาจจะท้าทายวิถีชีวิตเราๆท่านๆในยุคนี้ยังไงบ้าง
น่าสนใจค่ะ จริงๆ หัวใจหลักของอาศรม 4เนี่ยคือการมองชีวิตแบบองค์รวมนะคะ ไม่ใช่แค่อายุยืนยาว แต่เป็นการจัดสมดุล
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรครับ
ก็คือระหว่างหน้าที่ทางโลกกับการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ ให้มันเหมาะสมกันในแต่ละช่วงวัย
คือไม่ใช่เน้นอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ เป้าหมายลึกๆ ก็คือการค่อยๆ ลดละความยึดติดต่างๆ เพื่อเตรียมใจไปสู่ความสงบในบั้นปลาย
น่าสนใจมากครับ เรามาเริ่มกันที่ช่วงแรกเลยดีไหมครับ พรหมจริยาอาสม
ได้เลยค่ะ พรหมจริยาอาสม วัยเรียนรู้
ตามหลักก็คือตั้งแต่เกิดถึงประมาณ 25 ปี ช่วงนี้คือเน้นศึกษาหาความรู้ ฝึกวินัย อยู่ในโอวาทครูบาอาจารย์ พ่อแม่
ใช่ค่ะ แต่มีจุดหนึ่งคือเรื่องการยังไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์
ครับผมทำไมถึงเน้นจุดนี้ครับ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างรากฐานให้มั่นคงก่อนนะคะ ทุ่มเทกับการเรียนรู้สร้างคุณธรรมให้เต็มที่ก่อนจะไปรับผิดชอบเรื่องอื่น
เข้าใจเลยครับ สร้างฐานให้แน่นก่อน แต่ก็น่าคิดนะครับว่ายุคนี้ แค่เรื่องเรียนอย่างเดียว ก็อาจจะกดดันมากแล้ว
จริงค่ะ กดดันว่าต้องเก่ง ต้องสำเร็จเร็วๆ
จนบางทีอาจจะลืมเป้าหมายเดิมของการสร้างคนที่มีวินัย อันนี้น่าจะเป็นความท้าทายแรกเลย
พอพ้นช่วงนี้ไปก็เข้าสู่ช่วงที่ 2
คฤหัสถาอาสมใช่ไหมครับวัยสร้างครอบครัวทำงาน
ค่ะ ช่วงอายุประมาณ 25-50 ปี
โอ้โห ช่วงเนี้ยเรียกว่าเป็นช่วงแบกรับภาระทางโลกแบบเต็มๆเลย ทั้งสร้างฐานะดูแลครอบครัวพ่อแม่วงตระกูล
ใช่ค่ะ เป็นช่วงที่บทบาททางสังคมนี่หนักที่สุดเลย แม้จะทุ่มเทกับทางโลกเนี่ย ก็ต้องทำหน้าที่อย่างถูกต้อง ก็คือไม่หลงไปกับทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง จนลืมเป้าหมายทางธรรมที่รออยู่ข้างหน้า
อืม ต่างจากยุคปัจจุบันเหมือนกันนะครับ ที่บางทีเราอาจจะทุ่มกับการงาน การหาเงินจนอาจลืมสมดุลชีวิตไปเลยจริง
ใช่ค่ะ อาจจะลืมไปเลยว่าเราทำงานหนักไปเพื่ออะไรกันแน่
ๆ จริงครับ เหมือนเป็นช่วงพิสูจน์เลยนะ ว่าเอาสิ่งที่เรียนรู้มาจากช่วงแรกมาใช้ในชีวิตจริงได้แค่ไหน
ถูกต้องค่ะ แล้วพอถึงช่วงที่ 3 วานปรสถาอาสม
ครับ ช่วง 50-75 ปี
ค่ะ อันนี้บทบาทก็เปลี่ยนไปอีก
ครับ จากเดิมที่เป็นผู้สร้างหลักปักฐาน ก็จะกลายเป็นผู้ส่งต่อแทน ค่อยๆ ปล่อยวางเรื่องทางโลกมากขึ้น มอบทรัพย์สมบัติความรับผิดชอบให้ลูกหลาน แล้วตัวเองก็หันมาทำประโยชน์เพื่อสังคมมากขึ้น ปฏิบัติธรรมมากขึ้น จุดเปลี่ยนสำคัญคือการเริ่มปล่อยวางอย่างจริง ๆ สินะครับ
ใช่เลยค่ะ จากเดิมที่อาจจะยึดตัวกูของกูมากหน่อย ก็จะเริ่มหันมามองประโยชน์ส่วนรวม การเตรียมใจให้สงบ
เทียบกับยุคนี้หลาย ๆ คนพอเกษียณแล้ว อาจจะรู้สึกเคว้งคว้าง เพราะว่า
เพราะอาจจะไม่ได้เตรียมใจสำหรับช่วงเวลานี้ไว้เลย ไม่รู้จะวางบทบาทเดิมยังไง ไม่รู้จะหาความหมายใหม่จากอะไร
เป็นประเด็นที่สะท้อนสังคมปัจจุบันได้ดีจริง ๆ ครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้าย สัญญาตอาสม
ค่ะ วัยสละโลกอายุ 75 ปีขึ้นไป
ช่วงนี้คือเวลาแห่งการแสวงหาความสงบทางใจอย่างแท้จริงเลย มุ่งเน้นปฏิบัติธรรมเต็มที่
อาจจะถึงขั้นออกบวชหรือใช้ชีวิตสันโดษเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสูงสุด คือความหลุดพ้นหรือวิโมกขธรรม ซึ่งเป็นการปล่อยวางทุกสิ่งจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทรัพย์สมบัติ แต่รวมถึงตัวตนบทบาทต่างๆ ที่เคยยึดถือมาทั้งชีวิตเลยค่ะ
โห ฟังดูเป็นเส้นทางที่ชัดเจนมากเลยนะครับ สรุปแล้วอาศรม 4ก็คือเหมือนแผนผังชีวิตที่พยายามสร้างสมดุลมาก ๆ
ใช่ค่ะ สมดุลระหว่างหน้าที่ทางโลกกับการพัฒนาทางจิตวิญญาณ
เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย มีเป้าหมายในทุกช่วงวัย ไม่ใช่แค่เกิดมาทำงานหนัก แล้วก็จากไปพร้อมกับความยึดติดต่าง
ธรรมชาติจริง ๆ ไม่ได้สร้างให้เราแบกทุกอย่างไปตลอดชีวิต
ๆ ครับ
แต่หน้าที่สำคัญจริง ๆ ของมนุษย์อาจจะเป็นการพัฒนาใจ ให้รู้จักปล่อยวาง รู้จักพอ ไม่ไปยึดติดกับบทบาท ความสำเร็จ หรือแม้แต่อายุ เพราะสิ่งเหล่านั้นจริง ๆ มันไม่ถาวรเลย
แต่ใจที่ไม่ยึดติดต่างหาก คือสิ่งที่จะนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง
ใช่ค่ะ ตามแนวคิดนี้นะคะ
ขอบคุณสำหรับมุมมองนะครับ